ดีมากเลยครับ ก็ผมว่า ต้องบอกว่าสไนเปอร์ก็ชอบกลุ่มแฟนคลับของ D2B นะครับ ก็ดีใจครับ คือเราก็ตอนเตรียมทำงานหรืออะไรต่างๆ ก็คิดว่าแบบซีนนี้น่าจะทำงานยังไง หรือว่าอยากจะแบบเขาเรียกอะไรให้คนดูดูแล้วรู้สึกถึงความรู้สึกแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คิดไว้ทุกโชว์ที่เราเตรียมมาในคอนเสิร์ตนะครับคือจริงๆมันเหมือนผมก็เคยเขียนลงไปใน IG นะครับว่าเหมือนมันเหมือนเป็นจุดตัดของเทคโนโลยีครับเรียกอย่างนั้นดีกว่าก็คือมันมีเทคโนโลยี AI เข้ามาในการที่จะแบบว่าทำเสียงต่างๆให้มันใกล้เคียงกับเสียงของเพื่อนของเราที่ไม่ได้อยู่ก็คือเสียงของบิ๊กนั่นแหละอ่ะเรื่องภาพเรื่องอะไรก็คือพัฒนาไปมากเราสามารถทำให้เขาเข้าไปอยู่ในแคปซูลเล็กๆ แล้วก็ให้เขาลอยขึ้นลงคือมันทำให้รู้สึกว่าแบบเออเหมือนเขามาอยู่ตรงนี้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันพิเศษมากๆกับงานคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้แบบว่ามีความรู้สึกว่า D2B กลับมาเป็น 3 คนได้จริง ๆ เราคุยกันอยู่ตลอดเวลาครับอย่างที่บอกคือเราเตรียมโชว์มาเนี่ยเราคุยว่าโชว์นี้อยากให้เป็นยังไงดนตรีควรจะแบบ fade ลงตรงนี้นะเพื่อจะได้ยินเสียงเขาชัดๆนะหรือว่าภาพของเขาควรจะออกมาเป็นยังไง คือเราคุยกับทาง show director แล้วก็คุยกับแดนเองว่าแบบเราอยากจะนำเสนอแบบซีนนี้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกซีนก็คืออยากบอกว่าผ่านการคิดมาแล้วทุกขั้นตอนครับคือจริงๆอ่ะผมรู้ว่าคนอยากจะแบบรู้สึกยังไงคือจะอธิบายยังไงดีอะผมเองในฐานะที่แบบรู้จักกับบิ๊กเป็นเพื่อนกับเขาเป็นพี่เขาสนิทกันเป็นเพื่อนในวงอ่ะผมก็ต้องอยากให้แบบเขารับรู้อยู่แล้ว แต่ไอ้ส่วนว่าแบบมันจะเกิดสิ่งนั้นขึ้นจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็ได้แต่ว่าตรงแบบหรือว่าทำให้ทุกคนรู้สึกว่าแบบเออให้ความคิดถึงมันยังอยู่แค่นั้นเอง จริงๆตอนนั้นผมไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่ามันแบบผมกอดอยู่กับแดนนะ ก็มันเป็นแบบสุดท้ายละของคอนเสิร์ตแล้วก็เราก็คือกอดกันแบบขอบคุณกัน คือแดนก็บอกตอนที่กอดกับผมก็บอกขอบคุณผมแค่นั้นเองคือมันเหมือนแบบเราขอบคุณกันและกันอ่ะมันเป็นเรื่องแบบผมกับแดนผมก็เลยไม่ได้สนใจแบบรอบข้างอะไรเท่าไหร่แล้วก็คือที่มาฟังแล้วไมค์หอนใช่ไหมครับคือมันค่อยมาแบบได้ยินตอนที่แบบว่าเขามีคนถ่ายแล้วก็มันลง TikTok ว่ามันหอนอะไรเงี้ยเออซึ่งมันก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันทำไมเพราะว่าจริง ๆ แล้วก็คือที่จะหอนได้เนี่ยมันไมค์มันควรจะอยู่ใกล้ๆกับแหล่งที่มันเป็นแบบเหมือนเป็นลำโพงหรืออะไรเงี้ยครับผมเชื่อไหมหรอผมอยากเชื่อครับเรารักน้องนะเรารักเพื่อนเราอะไรเงี้ยเราก็อยากให้แบบเขารู้แหละ ที่จะพูดนี่ก็คือตอนนั้นเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าเขารู้หรืออะไรอ่ะเราเพิ่ง มาได้ยินหรืออะไรมาเห็นตอนที่มีคนตัดลง TikTok เท่านั้นเองเราไม่คิดว่าจะให้คนรู้สึกแบบนั้น คืออยากจะอธิบายเดี๋ยวคนคิดว่าแบบพวกเราแบบดึงเขาไว้หรืออะไรเงี้ยตลอดเวลาคือมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ อยากให้คนแบบเข้าใจตรงจุดนี้มากๆเลยอ่ะ แล้วผมก็ไม่อยากให้แบบคนคิดถึงในเรื่องแบบวิญญาณผีสางใด ๆ เลยอ่ะผมว่ามันเป็นแบบความคิดถึงกันดีกว่า ถามผมนะผมไม่ได้รู้สึกผมไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นว่าไม่ต้องไปถามแดนครับ แต่ให้แดนพูดดีกว่า คือจริงๆอ่ะเวลาคอนเสิร์ตทุกครั้งที่เป็น D2B นะมันจะมีแบบเหมือนเป็น เป็นโต๊ะอะที่มีรูปเขาวางอยู่ แล้วก็มีของที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยตามธรรมเนียมอ่ะให้รู้สึกแล้วก็มีของ support ที่แบบว่าบางทีแฟนคลับเราแฟนคลับแดนแฟนคลับบิ๊กอะไรเงี้ยอยากส่งมาแบบให้กำลังใจอะไรเงี้ยเราก็เอาไปให้เขาดูว่าเฮ้ยมีคนแบบยังรักเราอยู่ขนาดนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาเดินผ่านไปผ่านมาเราก็สมมุติจะเดินไปขึ้นเวที เราเดินไปก็จะเดินไปเคาะเคาะโต๊ะตึ๊กตึ๊กอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยพี่กับแดนจะไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมันก็เป็นเรื่องแบบธรรมดาเป็นแบบเป็นกำลังใจมากกว่าอย่าไปคิดว่าแบบว่ามันเป็นเรื่อง <laughs> มันเป็นกำลังใจของเรามากกว่านะเอาตรงนะผมคิด อันนี้คือผมไม่เคยแบบว่าไม่เคยไม่ผมไม่เคยสอนหนึ่งแต่ว่าผมคิดว่าเขาอาจจะเคยได้ยินแบบไม่รู้สักคนพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเด็กนะอย่าไปคิดในเรื่องแง่แบบว่า <laughs> อย่างนั้นจนเกินไปเลยเขาก็แบบคือน้องพีเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างแบบว่าช่างถามช่างสงสัยอ่ะบางทีเขาอาจจะเคยได้ยินคุณแม่เขาหรือว่าพี่เลี้ยงพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือเหมือนได้รับคำตอบแล้วแต่เขาก็ยังอยากถามอีกอะไรเงี้ยเขาก็แค่ตอบว่าอยู่ในที่ที่มันสวยงามอะไรเงี้ยคือมันเป็นคำถามที่แบบคำตอบที่แบบน่าจะเป็นผู้ใหญ่คิดมาแล้วมากกว่า ก็รู้สึกแปลกใจครับเฉยๆ <laughs> เวลาผมอ่านคอมเมนต์อ่ะผมรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เวลาคนเข้ามาเขียนแบบว่าแบบพยายามจะ
สื่อเข้าไป
คือดึงเขาไว้หรือว่าแบบเอาพูดตรงนะก็คือโอ๊ยไม่อยากพูดประโยคนี้ ถือว่าอ่ะลองไปอ่านดูคอมเมนต์แต่ละอันอ่ะแต่คือแบบเราไม่เคยรู้สึกแบบนั้นเลยครับผมสำหรับผมอะผมคิดว่าทุกครั้งที่มีคอนเสิร์ตนะเราก็ได้ รำลึกถึงเพื่อนเราอีกคนนึงสองก็คือว่ามันมี อะไรที่เรา สามารถมอบให้กับบ้านบิ๊กได้ด้วย เพื่อที่จะแบบว่าเพื่อ support ตรงนี้ ผมว่าทุกครั้งที่มีคอนเสิร์ตก็คือมันก็จะมีแบบก็คือรายได้มีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาให้บ้านของบิ๊กด้วย ซึ่งผมว่ามันก็ดีดีกว่าทิ้งไว้ใช่ไหมผมคิดว่าทุกคนคงเข้าใจอ่ะใช่ใช่ใช่ก็ผมว่าเขาชอบแหละ แม้แต่ลูกสาวผมเองก็ยังชอบเลยอ่ะตั้งแต่กลับมานี่คือถ้าเผื่อเขาเปิดเพลงของผมอ่ะลูกสาวผมก็จะ โชว์อย่างนี้ตลอดเวลาเลยรู้สึกว่าเขามีความสุขก็เป็นเรื่องแรกที่คิดถึง จริง ๆ ก็ถามตรงก็ไม่น่าจะพาไปหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับผมผมคิดว่ามันน่าจะแบบในใจคิดนะว่าอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า หรือมันเราจะมีโอกาสแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วลูกสาวเราก็เพิ่งเกิดได้แบบพักหนึ่งถ้าเผื่อไม่พามาตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้เห็นพ่อเขาในแบบคอนเสิร์ตซึ่งถึงแม้ว่าถึงเขาเห็นเขาอาจจะจำไม่ได้ก็ได้ <laughs> แต่มันจะมีรูปเขาได้เขาเคยไปคอนเสิร์ตพ่อเขาแล้วนะอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าแล้วก็เลยคิดว่าอะไรที่มันสามารถ save เขาได้มากที่สุด แล้วเขาก็อยู่แค่แบบช่วงเพลงนั้นนั่นแหละครับ แล้วก็เขาก็เข้าไปนอนข้างในห้อง ซึ่งมันก็จะแบบใส่หูด้วยแล้วก็อยู่ในห้องด้วย ซึ่งมันก็มิดชิดมากครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่อง
ก็คือตอนนี้ยอม
ก็เปิดขึ้นรถก็คือจะบอกว่าขอฟังเพลงว่าพ่อหน่อยอะไรแต่ก่อนก็คือเปิดเพลงพ่อให้ก็คือไม่เอาใดๆจะดูแต่การ์ตูนใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาก็รู้สึกว่าไปงานคอนเสิร์ตแล้วรู้สึกว่าเออมีคนชอบมีคนสนุกกับตรงนี้เยอะอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบก็ต้องฝากขอบคุณ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับสำหรับ sniper ทุกคนที่มาให้กำลังใจเรา แล้วก็ทุกคนที่มีส่วนร่วมในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ คนคิดงานต่างๆ หรือทาง RS เอง ขอบคุณมาก ๆ ที่จัดคอนเสิร์ตดี ๆ แบบนี้ขึ้นมา ต้องพูดแบบนี้ครับว่าผมคิดว่าเขาแบบลงทุนเยอะมากนะในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้เพื่อจะนำเรื่องราวของ D2B อ่ะให้มันมาสู่แบบสายตาทุกคนได้ขนาดนี้ ถ้าไปดูโชว์ต่างๆอ่ะผมคิดว่าเรียกว่า high tech มาก <laughs> มันเหนือล้ำมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เขาลงทุนกับทุกส่วนจริงๆนะฮะโอเค ก็ขอบคุณทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาสนับสนุนให้ D2B ก็ยังส่งมอบความสุขให้ทุกคนได้อยู่